เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
ก็หลังจากนะครับผมที่ผมได้สปอยอัปเดต map นี้ไปเนี่ยทุกคนครับก็หลายๆคนเนี่ยก็ได้ถามผมนะในไลฟ์เนี่ยว่าพี่ครับผม map นี้เนี่ยจะอัปเดตตอนไหนเวลาไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เนื่องจากวันนี้เนี่ยมันวันที่10แล้วนะครับผมก็ทางแอดมินเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาถามในไลฟ์เยอะมากๆนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะว่าเนี่ยจะอัปเดตตอนไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าถามว่าพี่แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเอามาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับว่าจะอัพวันไหนอะไรอย่างนี้นะผมเนี่ยได้ถามกับแอดมินมานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยดูนะครับว่าผมเนี่ยถามกับแอดมินมาจริงๆนะครับน้องๆเดี๋ยวไปดูก่อนนะโอเคนี่นะทุกคนผมก็ได้ถามไปนะผมเนี่ยแอดอัพตอนไหนครับแอดบอก15ครับก็บอกว่าเลื่อนเลยแอดใช่ช่วงนี้ผมเหนื่อยนะครับผมทุกคนนี่นะฮะก็คือว่าแอดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับก็เลยแบบอัปเดตอาจจะออกมาล่าช้านิดนึงนะผมแรกๆก็จะอัพวันที่10นี่แหละแต่ว่าก็ได้ย้ายไปวันที่15นะเพราะว่าเนื่องจากแอดเขาเหนื่อยเนาะทุกคนก็รออัปเดตกันหน่อยเนาะแต่ผมรับรองเลยว่าอัปเดตนี้เนี่ยทุกคนค่อนข้างที่จะใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะรวบรวมสปอยนะครับรอบที่แล้วก็สปอยไปแล้วเดี๋ยวก็สปอยไปอีกละกันสำหรับคนที่ยังไม่ดูคลิปนู้นเนาะแล้วก็มาสปอยรอบใหม่ที่แอดมินเนี่ยได้เอามาวางไว้ใหม่ให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยทุกคนครับไปโอเคทุกคนครับเรามาถึงหน้านี้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเลื่อนลงไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นดาบอะไรนะจิซุยหรือชูซุยแล้วผมจำไม่ได้นะครับแอดได้บอกมาเนาะสำหรับเจ้าดาบตัวนี้นะครับในรอบที่แล้วก็พูดไปแล้วนะผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมมันเจ็บคอ <laughs> หยอกครับผมหยอกโอเคอันนี้นะผมก็ตอนแรกที่ผมว่าได้เดาว่าเป็นผลมังกรใช่ไหมทุกคนแต่พอไปฟังหลายๆคนแล้วก็เอามาตีความนะผมว่าเป็นเจ้าทะเลว่ะทุกคนที่จะเข้ามานะครับผมเดี๋ยวถามว่าทำไมพี่ถึงคิดว่าเป็นเจ้าทะเลเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคนี่ครับแอดได้เอาเข้ามานะครับผมวันที่6นะก็คือว่าเนี่ยทุกคนจะเป็นของใส่นะมันแบบมันเหมือนแบบไอเนี่ยที่ของคอหมาครับ <laughs> หยอกครับหยอกทุกคนมันเหมือนไอเนี่ยนะครับแบบว่าสร้อยใส่นะแล้วก็จะคูณหรือเพิ่ม damage อะไรอันนี้แล้วก็ไม่รู้นะครับต้องรอดูกันอีกทีนะทุกคนนี่และนี่ครับผมคือผลใหม่นั่นเองนะผลที่จะเข้ามานะครับทุกคนผมก็ได้ทำการถามแอดมินนะครับผมก็เป็นผลสายฟ้านั่นเองนะครับทุกคนแต่โอ้โหหน้าตามันโคตรหล่อเท่เลยทุกคนครับจะเป็นสายฟ้าตื่นหรือธรรมดาต้องมาดูอีกทีเนาะโอเคครับแล้วผมบอกไว้เลยนะทุกคนมังกรเนี่ยทุกคนครับมันจะมีเข้ามาแน่เว้ยแต่ไม่อาจจะไม่ใช่อัปเดตเนี่ยทุกคนดูดิกับคือปีกอย่างนี้ครับจะมาสายฟ้าไม่ได้แล้วครับผมทุกคนเพราะว่าสายฟ้าไม่ได้บินแบบนี้นะสายฟ้าจะเน้นเป็นวาร์ปเอานะอันนี้ผมให้เดานะครับผมอาจจะเป็นเจ้ามังกรแล้วแบบปีกกับพือเวลาบินนะครับแต่ว่าก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะอัปเดตนี้อาจจะยังไม่มีเข้ามานั่นเองนะครับแน่เดาไว้เฉยนะเดาไว้นะแต่ไม่รู้จะเป็นอะไรเหมือนกันนะครับโอเคต่อเลยครับโอเคนี่เรามาดูกันตรงนี้นะครับอันนี้นะผมจะเป็น skill นะครับผมของผลสายฟ้าเนาะมีก้อนเมฆแล้วก็มีพลังลงมาเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับว่ามันเป็นผลอะไรนะอันนี้ก็เป็นผลสายฟ้านะฮะทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนี่เป็นผลสายฟ้านะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับนี่ทุกคนดูฟึบอันนี้จะเป็นผลอะไรทุกคนนี่เป็นผลโมจิเย็ดเค ทุกคนดูครับผมโคตรเท่นะฮะโมจิเนี่ยมาแน่นอนเลยผมว่าอัปเดตนี้อาจจะมาพร้อมกับสายฟ้าแน่นอนเลยว่ะเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนะครับสำหรับ skill เจ้าโมจิดูทุกคน เป็นไงโคตรเหล่ท่อเลยทุกคนครับเรามาดูต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย skill เหรอฟรึบอ๋อเป็นผลโมจินะครับผมแล้วก็จะเป็นขี้นะ <laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับจะเป็นโมจินั่นเองทุกคนครับเดี๋ยวลองดูใหม่นะจะปล่อย skill ออกไปแล้วก็จะมี โมจิน่าจะเป็น skill ล็อกด้วยนะเนี่ยนะครับล็อกให้ศัตรูอยู่นิ่งนะครับประมาณนี้ทุกคนนี่รอบที่แล้วที่ผมบอกนะครับทำไมดูตาไม่ถึงการันตีเลยว่าเป็นเจ้าทะเลนะครับโอเคทุกคนถามว่าทำไมถึงเป็นเจ้าทะเลดูครับนี่รูปมาขนาดนี้นะครับมันคงยังจะเป็นมังกรอยู่แหละเนาะ <laughs> นี่นะผมก็บวกเห็นไหมทุกคนนี่ตาแดงนะครับแล้วก็คือมาดูนี้ทุกคนครับ ตาแดงตัวสีดำๆนะครับเหมือนกันเลยนะทุกคนมันคือกิ้งกือทะเลครับทุกคน <laughs> มันไม่ใช่เจ้าทะเลนะมันคือกิ้งกือทะเลนะผมหยอกเล่นนะผมทุกคนมันคือเจ้าทะเลนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับตอนอัปเดตแล้วเนี่ยว่าเจ้าทะเลอะไรจะโหดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะนี่ทุกคนครับอัปเดตก็จะสั้นๆประมาณนี้นะทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตนี้ทุกคนตื่นเต้นกันไหมตื่นเต้นกันไหมผมว่านี่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับมันเลยนะครับโคตรอยากเล่นแล้วว่ามันจะเป็นยังไงอะทุกคนใครมี feel แบบผมบ้างครับโคตรตื่นเต้นเลยทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเจอคลิปหน้านะวันนี้ก็ขอบคุณมากทุกคนครับก็เจอกันนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปแล้วทุกคนเจอกันครับผม